จะซื้อหัวชาร์จ PD อันเล็กๆ แบบนี้มาแทนหัวชาร์จโน้ตบุ๊คอันใหญ่ๆ หนาๆ หนักๆ เนี่ยต้องดูอะไรบ้างใช้หัวชาร์จมือถือแทนได้ไหมต้องมีขนาดกี่วัตต์คลิปนี้มีคำตอบครับ คอมคร้าบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย ต้องบอกเลยว่านะผมโน้ตบุ๊กตั้งแต่ปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด เป็นต้นมานี้เนี่ยหลายๆรุ่นนะครับผมเขาจะมีพอร์ต USB-C มาให้แล้วนะครับซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ยที่พอร์ต USB-C เข้ามาในโน้ตบุ๊กนะผมจะใช้ได้แค่ในการโอนถ่ายข้อมูลเท่านั้นนะหรือว่าเอาไปต่ออุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับเช่นเอาไปต่อแฟลชไดรฟ์ต่อเมาส์คีย์บอร์ดว่าเอาไปต่อฮับเพื่อขยายพอร์ตเชื่อมต่ออะไรต่างๆ ซึ่งจะไม่สามารถเอาไปชาร์จไฟหรือว่าไปต่อจอแยกได้นะผมแต่ในช่วงหลังๆมาคือตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาเนี่ยคือจะมีพอร์ต USB-C ที่เป็นมาตรฐาน PD นะครับผมคือสามารถชาร์จไฟด้วยอะแดปเตอร์แบบนี้ได้นะครับ USB-C DP ก็คือเอาไปต่อ Display Port จอแยกเพิ่ม รวมถึงจะมีพอร์ตที่เป็นพวกมาตรฐาน Thunderbolt นะครับที่สามารถทำได้ทั้งชาร์จไฟต่อจอแยกรวมถึงต่อการ์ดจอเสริม eGPU ได้ด้วยนะครับแต่ในคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดถึงแค่พอร์ต USB-C PD เท่านั้นนะสำหรับ USB-C PD นะผมคำว่า PD เนี่ยย่อมาจากคำว่า Power Delivery นะผมซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาโดยตัว USB-C ไอ เอฟ Association นะผมเป็นมาตรฐานกลางในการชาร์จไฟนะซึ่งจะทำผ่านตัว USB-C นะครับผมมีแรงดันไฟเนี่ยตั้งแต่ ห้า โวลต์ถึง ยี่สิบ โวลต์ด้วยกันนะครับแต่ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยหลายๆ รุ่นก็สามารถพัฒนาได้เกิน ยี่สิบ โวลต์ไปแล้วนะ พูดง่ายๆก็คือถ้าโน้ตบุ๊กรุ่นไหนรองรับการชาร์จ USB PD เนี่ยเราสามารถพกอะแดปเตอร์เล็กๆ แบบนี้นะผมเพื่อชาร์จไฟโน้ตบุ๊กแทนอะแดปเตอร์ใหญ่ๆ แบบนี้ได้นะครับซึ่งเจ้าตัวอะแดปเตอร์เล็กๆ แบบนี้เนี่ยก็มีหลายมาตรฐานมากนะผมจ่ายไฟเนี่ยตั้งแต่ขนาด ยี่สิบ วัตต์จนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์กันเลยทีเดียวนะที่มีขายในบ้านเราตอนนี้ แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ต้องการใช้งานหนักๆ เช่นเอาไปเล่นเกมใช้งานตัดต่อเนี่ยก็คือยังไงยังไงก็ต้องพกอะแดปเตอร์ใหญ่ๆ แบบนี้อยู่ดีนะครับเพราะอะแดปเตอร์ใหญ่ๆ แบบนี้เนี่ยมันสามารถจ่ายไฟได้ถึง สามร้อย วัตต์กันเลยทีเดียวนะอ่ะเดี๋ยวไอ้บอลเทียบกันให้ดูนะผมอันนี้คืออะแดปเตอร์อันที่อันนี้บอลมีอันใหญ่ที่สุดนะหนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ ขนาดจะประมาณนี้นะครับของยี่ห้อ Aukey นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะผมขนาด หนึ่งร้อย วัตต์ด้วยกันเห็นได้ว่าขนาดเนี่ยเรียงกันเลยนะครับ นี่ เรียงกันเป็น สี่สิบห้า วัตต์ ร้อย วัตต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นั่นเองนะครับส่วนอันนี้ สองร้อยสี่สิบ วัตต์ของโน้ตบุ๊กเนี่ยก็คือต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะรวมถึงน้ำหนักอันนี้เนี่ยคือหนักกว่าเยอะนะครับนี่ยังไม่รวมสายไฟ เอ ซี อีกนะเนี่ยซึ่งในคลิปนี้นะผมไอ้มอจะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อหัวชาร์จ PD แบบนี้นะครับผมว่าต้องดูอะไรบ้างมีวิธีการเลือกซื้อยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับคือต้องดูก่อนว่าโน้ตบุ๊กของเราเนี่ยรองรับการชาร์จ USB PD หรือเปล่านะครับรวมถึงรองรับได้สูงสุดกี่วัตต์นะครับวิธีการเช็คได้ง่ายๆเลยดูก่อนว่าเครื่องเรารองรับการชาร์จไม่รองรับการชาร์จนะคือดูตรงสัญลักษณ์ของโน้ตบุ๊กนะครับผมในบอลขอพับเครื่องให้ดูนะอย่างตัว ASUS Zephyrus จี สิบห้า ตัวนี้นะครับตัวพอร์ต USB-C ของเขาเนี่ยจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันจะมีรูปแบตเตอรี่และก็ตัว ดี พี อยู่นะครับคือช่องอันนี้เนี่ยรองรับทั้งการชาร์จไฟ PD แล้วก็ต่อจอแยก ดี พี ด้วยนั่นเองนะอันนี้คือแค่บอกว่า รองรับการชาร์จไฟนะผมแต่ไม่ได้บอกว่ารองรับการชาร์จกี่วัตต์นะอีกแบบหนึ่งนะครับผมยกตัวอย่างเครื่องนี้นะผมก็จะเป็นรูปสายฟ้านะผมนี่คือพอร์ตที่เป็น Thunderbolt นะผมก็คือรองรับทั้งการต่อจอแยกแล้วก็ชาร์จไฟ PD นะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเป็นรูปสัญลักษณ์เสียบปลั๊กไฟนะผมก็คือรองรับการชาร์จ PD ด้วยเช่นกันนะผมก็คือแต่ละยี่ห้อแต่ละแบรนด์เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับรวมถึงบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยจะมีเขียนคำว่า PD ที่ตรงพอร์ตเลยก็มีเหมือนกันนะครับผมก็คือมันไม่มีสัญลักษณ์ที่เป็นแบบมาตรฐานกลางนะอันนี้เอ็นบอลก็แอบหงุดหงิดอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่แต่แต่วิธีที่ชัวร์ที่สุดนะครับวิธีเช็คว่าโน้ตบุ๊คเครื่องเรารองรับการชาร์จ PD หรือไม่รวมถึงรองรับการชาร์จกี่วัตต์เนี่ยก็คือต้องไปเช็คที่หน้าเว็บไซต์ของโน้ตบุ๊กแบรนด์นั้นๆเลยนะครับผมยกตัวอย่างของตัวโน้ตบุ๊ก ASUS เครื่องนี้นะครับตัว ASUS Zephyrus จี สิบห้า ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยตัวนี้ก็คือรองรับการชาร์จไฟ PD ได้สูงสุด หนึ่งร้อย วัตต์ด้วยกันนั่นเองก็คือถ้าอยากจะเลือกหัวชาร์จ ยู เอส PD มาใช้เนี่ยก็คือควรเลือกขนาด หนึ่งร้อย วัตต์ประมาณนี้นะเพื่อจะได้แบบชาร์จเร็วเต็มประสิทธิภาพแต่ถ้าถามว่าใช้พวก หกสิบห้า วัตต์ สี่สิบห้า วัตต์มาชาร์จเครื่องนี้ได้ไหมก็สามารถชาร์จได้ผมแต่มันแค่จะชาร์จช้าประมาณนั้นนะครับผม ข้อที่สองนะครับผมคือเลือกหัวชาร์จที่รองรับมาตรฐาน PD นะครับผมวันยกตัวอย่างให้ดูนะอันนี้เลยนะผมของยี่ห้อ Aukey นะครับตัวกล่องเขาเนี่ยเขาจะมีเขียนไว้เลยนะครับว่าเป็นหัวชาร์จมาตรฐาน PD กำลังไฟกี่วัตต์นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นกำลังไฟอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ด้วยกันนะครับผมถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยที่จะซื้อหัวชาร์จ PD มาเพื่อชาร์จโน้ตบุ๊กโดยเฉพาะอยู่แล้วเนี่ยเอ็นบอลแนะนำว่าควรเลือกขนาด หกสิบห้า วัตต์ขึ้นไปนะผมเป็น standard ของโน้ตบุ๊กหลายๆรุ่นนะครับส่วนถ้าใครที่แบบอยากจะเลือกหัวชาร์จขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์แบบนี้มาชาร์จกับโน้ตบุ๊ก หกสิบห้า วัตต์อันนี้ชาร์จได้ไหมต้องบอกว่าสามารถชาร์จได้นะผมแต่มันจะวิ่งแค่เท่าที่โน้ตบุ๊กเรารองรับเท่านั้นนะก็คือหัวชาร์จเราเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์แต่โน้ตบุ๊กรองรับ หกสิบห้า วัตต์หัวชาร์จก็จะจ่ายแค่ หกสิบห้า วัตต์รวมถึงถ้าใช้หัวชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์อันเล็กแบบนี้เนี่ยมาชาร์จกับโน้ตบุ๊กที่เป็นพอร์ต หกสิบห้า วัตต์ หนึ่งร้อย วัตต์เนี่ยก็จะได้แค่ สี่สิบห้า วัตต์ตามที่หัวชาร์จจ่ายเท่านั้นเช่นกันซึ่งเพื่อนๆจะเลือกซื้อแบบไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานนะครับถ้าเอามาชาร์จโน้ตบุ๊กอย่างเดียวเนี่ย หกสิบห้า วัตต์ หนึ่งร้อย วัตต์ก็เพียงพอแล้วนะครับแต่ถ้าเอามาชาร์จโน้ตบุ๊กด้วยชาร์จมือถือชาร์จ power bank หรือว่าชาร์จอุปกรณ์อื่นๆด้วยเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ที่มีพอร์ตเยอะๆแบบนี้ก็ดูจะตอบโจทย์กว่าเช่นกันนะ ข้อที่สามนะครับก็คือในเรื่องของสายชาร์จนะครับปกติแล้วเนี่ยพวกหัวชาร์จ PD เนี่ยมักจะไม่ค่อยแถมสายชาร์จให้สักเท่าไหร่นะผมยกตัวอย่างของ Aukey ตัวนี้เลยนะครับอันนี้คือเอ็นบอลยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะให้ดูที่ด้านหลังของเขานะผม in package เนี่ยก็คือจะมีเฉพาะแค่หัวชาร์จ PD กับตัว manual ให้เท่านั้นเลยนะก็คือมีแค่หัวชาร์จกับคู่มือตามนี้นะครับซึ่งตัวสายชาร์จนี้เนี่ยต้องไปหาซื้อกันเอาเองนะผมหลักๆแล้วเนี่ยพวกสายชาร์จเนี่ยจะมีทั้งหมดสองแบบด้วยกันนะผมก็คือที่เป็นแบบ ซี ทู ซี อย่างเช่นเส้นนี้เลยนะผมก็คือหัวของเขาเนี่ยเป็น ซี ทู ซี ทั้งปลายแล้วก็ต้นสายนะครับแบบนี้นะแล้วก็อีกแบบหนึ่งนะผมก็คือจะเป็น เอ ทู ซี นะครับ A เนี่ยเสียบกับอะแดปเตอร์นะครับ ส่วน C เนี่ยเสียบเข้ากับเครื่องโน้ตบุ๊กของเรานั่นเองนะ มีทั้งหมด สอง แบบด้วยกัน ส่วนวิธีการเลือกซื้อนะครับ อันนี้ เอ็น วัน แนะนำว่าให้ซื้อแบบสาย C to C จะดีกว่านะครับผม เพราะว่ามันสามารถชาร์จได้กับโน้ตบุ๊กทุกรุ่นที่รองรับเลยนะ ส่วนพวก C to A เนี่ยมันจะมีแค่เฉพาะบางรุ่นเท่านั้นที่รองรับนะครับผม ซึ่งจากที่ลองมาเนี่ยเครื่องนี้รองรับนะครับ แต่เอาไปชาร์จกับอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยชาร์จไม่เข้าซะงั้นนะ แต่ใช้ C to C เข้าเฉย เพราะฉะนั้นนะผมถ้าเราซื้อทั้งทีเนี่ยก็คือใช้หัวแบบ C to C จะดีกว่านะครับผมต่อมาเนี่ยก็คือดูว่าตัวสาย USB-C ของเราเนี่ยรองรับกี่วัตต์กี่แอมป์หลักๆแล้วเนี่ยก็คือสาย USB-C ที่เป็น PD เนี่ยจะมีมาตรฐานที่เป็น สาม แอมป์กับ ห้า แอมป์นะครับ สาม แอมป์เนี่ยคือจะรองรับขนาดอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า วัตต์นะครับส่วน ห้า แอมป์เนี่ยคือจะ หนึ่งร้อย วัตต์ขึ้นไปนะอย่างเช่นสายตัวนี้เนี่ยคือเวอร์วังมากนะผมเป็นแบบ สองร้อยสี่สิบ วัตต์เลยนะก็คือรองรับแรงดันไฟ สี่สิบแปด โวลต์ ห้า แอมป์นั่นเองนะก็คือ สองร้อยสี่สิบ วัตต์แบบ maximum เลย เพราะฉะนั้นนะผมควรเลือกสายชาร์จที่เหมาะสมกับหัวชาร์จที่เราใช้งานนะครับหรือว่าซื้อที่มันเผื่อไปเลยก็ดีเหมือนกัน อันนี้คือ สองร้อยสี่สิบ วัตต์คือชาร์จได้หมดเต็มๆอยู่แล้ว ซึ่งถ้าเราเอาสายชาร์จแบบ หกสิบห้า วัตต์ไปชาร์จกับพวกอะแดปเตอร์ ร้อย วัตต์เนี่ยมันก็จะวิ่งแค่ หกสิบห้า วัตต์เท่านั้นนะวิ่งไม่เต็ม นอกเหนือจาก สาม หัวข้อหลักๆ ที่ไอ้บอลแนะนำมาแล้วนะผมไอ้บอลก็อยากจะแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับฟีเจอร์อื่นๆนะครับถ้าเมื่อคนไหนที่อยากจะซื้อหัวชาร์จ PD ที่เป็นแบบรุ่นใหม่ๆฟีเจอร์ดีๆเนี่ยแนะนำว่าควรเลือกตัวที่เป็นมาตรฐานเทคโนโลยี gan นะผมหรือว่าตัวแกลเลียมไนไตรด์นะครับซึ่งจะเป็นสารกึ่งตัวนำที่ใช้แทนตัวซิลิคอนนะครับผมข้อดีของเขาก็คือสามารถใช้พลังงานได้เต็มประสิทธิภาพมากกว่าพวกตัวซิลิคอนนะครับผมแล้วก็มีความปลอดภัยมากกว่ารวมถึงคายความร้อนออกมาน้อยกว่าพวกซิลิคอนด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะผมก็คือจะมีขนาดอะแดปเตอร์เนี่ยเล็กกว่าพวกซิลิคอนปกติค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะซึ่งเจ้าตัว Aukey เองเนี่ยบอกเลยว่าเขาเป็นเทคโนโลยีที่เป็น gan แทบจะทุกตัวเลยนะผมคือเขาจะมีเขียนอยู่ด้านหลังแบบนี้นะเนี่ยจะมีเขียนว่า gan อยู่นะครับรวมถึงบางตัวเนี่ยก็มีแปะหน้ากล่องแบบนี้เลยนะผมเป็นคุณสมบัติของหัวชาร์จนั้นๆนะ และอีกอย่างหนึ่งนะผมที่เพื่อนๆควรรู้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่อยากชาร์จเร็วแบบเต็มประสิทธิภาพเช่นหัวชาร์จตัวนี้เนี่ยชาร์จได้หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์อยากชาร์จเต็มกับโน้ตบุ๊กวิ่งหนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์เต็มๆเนี่ยก็คือควรชาร์จแค่พอร์ตเดียวเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าหนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ในที่เนี่ยคือถ้าเราเสียบทั้งสามหัวพร้อมกันเนี่ยมันก็จะแบ่งๆหารกันชาร์จนะถ้าอยากชาร์จไวก็คือควรชาร์จแค่เส้นเดียวนะครับรวมถึงสายชาร์จบางเส้นนะผมที่ยาวมากๆเนี่ยขนาดห้าเมตรสิบเมตรเนี่ยประสิทธิภาพในการชาร์จเนี่ยมันก็จะสู้พวกสายสั้นๆที่ยาวเมตรสองเมตรไม่ได้นะอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่เพื่อนๆควรรู้ไว้นะผมควรเลือกสายความยาวของเราเนี่ยให้เหมาะสมกับการใช้งานด้วยนะ สรุปแบบสั้นๆนะผมวิธีการเลือกซื้อหัวชาร์จ PD มาชาร์จโน้ตบุ๊กนะครับผมก็คือต้องดูที่โน้ตบุ๊กก่อนนะว่ารองรับการชาร์จ PD ไหม รองรับได้สูงสุดกี่วัตต์ หัวชาร์จของเราเนี่ยจะเอาชาร์จกำลังไฟเท่าไหร่นะผมเอาตัวพอร์ตของเขาเนี่ยทั้งหมดกี่พอร์ต รวมถึงตัวสายชาร์จเองเนี่ยก็คือต้องเลือกขนาดวัตต์ให้สัมพันธ์กับหัวชาร์จและก็โน้ตบุ๊กด้วยนะ แล้วก็แนะนำว่าเวลาซื้ออุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าทั้งทีเนี่ยก็คือควรเลือกของที่มันดีๆแล้วก็มีราคาระดับหนึ่งจะดีที่สุดนะ ซึ่งแบรนด์ Aukey เองเนี่ยก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ไว้ใจได้นะผมสินค้าของเขาเนี่ยมีการรับประกันให้ถึง สอง ปีเลยนะครับผมตัวกล่องของเขาเนี่ยจะมีเขียนไว้ด้านข้างแบบนี้นะครับผมทุกรุ่นเลยนะ ส่วนตัวเนี่ยก็ใช้ของ Aukey มา สี่ ตัวเลยนะครับผมเนี่ยมีทั้งหมด สี่ ตัวตามนี้นะ ก็คือเอาไว้ที่บ้านอันนึงที่ออฟฟิศอันนึง แล้วก็อันนี้อันเล็กไว้พกพาง่ายๆประมาณนี้นะครับผมเลือกใช้ให้เหมาะสมกับลักษณะของการใช้งานของเรานะ ก็ประมาณนี้แล้วกันผมสำหรับวิธีการเลือกซื้อหัวชาร์จ PD สำหรับโน้ตบุ๊กนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ในที่ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เองแอดมินบอลก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง channel คอมคร้าบกันด้วยนะครับ